ขายนะครับผมรถคันนี้ขายนะครับ20,000 บาทนะครับ ขายกระบะ20,000 บาทนะครับผู้ใดต้องการ เอาไปเฮ็ดร้านค้านะครับร้านขายกาแฟรถขายกาแฟนะครับ รถขายผักขายหยังนะครับผู้ใดต้องการนะครับ คันนี้มีใบนะครับมีใบเรียบร้อยนะครับ สตาร์ทติดวิ่งได้นะครับนี่ครับ อันนี้จอดโดนแน่กันนะต้องใส่ สายพ่วงแบตมานะครับก็จังสิสตาร์ทติดนะครับผม จอดไว้โดนนะครับผมแต่เครื่องบ่มีปัญหานะครับผมสามารถ วิ่งได้นะครับปกตินะครับผมมีใบเรียบร้อยนะครับผมผู้ใดต้องการจะไปดัดแปลงเป็น รถขายของ รถขายกาแฟครับ บ่แพงครับ20,000 บาทนะครับเจ้าของเพิ่นบ่ได้ใช้งานครับผม เพิ่นก็เลยอยากขายนะครับผม นี่ครับด้านหน้านะครับผม ไปแต่งในจักหน่อยก็งามนะครับ วิ่งได้ปกตินะครับ ครับ มีสมุดนะครับมีสมุดนะครับ มีเหลี่ยมเรียบร้อยนะครับผม ผู้ใดต้องการรถครับ ไปเฮ็ดร้าน รถขายกาแฟนะครับ นี่นะครับ เจ้าของเป็นตอนแรกก็ซื้อว่าจะเฮ็ดเป็น รถขายกาแฟนะครับผมแต่เพิ่นใส่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงนะครับ ก็เลยอยากขายนะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ เข้ามาสอบถามได้ครับผม นี่ครับ20,000 บาทนะครับ ด้านหน้า มื้อนี้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะครับ มื้อนี้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่จังซั่นผมสิเปิดด้านหน้าให้เบิ่งแล้วก็สตาร์ทให้เบิ่งเลยครับ นี่ครับกระบะ เอาไปแต่งครับไปแต่งเป็นร้านขายกาแฟร้านขายผักได้นะครับผม โอเคครับคลิปดีไว้แค่นี้ครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ผู้ใดต้องการรถสวยครับเอาไป ราคาเบาๆนะครับ20,000 บาทนะครับผม